วันนี้มีแขกพิเศษค่ะ <laughs> แขกพิเศษนั่งอยู่ข้างๆแม่เพ็ญค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ เพราะว่าที่ที่แม่เพ็ญไม่เคยคือไปครั้งเดียวค่ะ ไม่อยากจะไปคนเดียว เมื่อคราวที่แล้วบอกลูกสาวว่ากลัวผี <laughs> ทีนี้ก็ไม่ได้ไปตั้งแต่นั่นนะคะ พอลูกสาวมาแม่เพ็ญก็เลยจะไปอีกค่ะ นั่นก็คือจะไปเยี่ยมลูกสาวคนโตค่ะ <laughs> บรรยากาศไม่ดีเท่าไหร่วันนี้ เมื่อคราวที่แล้วไปหาเขาก็อากาศหนาว ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหน้าหนาวแล้วค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญใส่เสื้อผ้าเยอะๆ เพราะว่าข้างในเป็นชุดบาง ออกมาข้างนอกมันก็จะหนาว ก็เลยใส่เสื้อผ้ายังกับ หน้าหนาวเลย แต่มันไม่ใช่หน้าหนาว <laughs> แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ คราวที่แล้วแม่เพ็ญก็ใส่เสื้อผ้าไม่หนา รู้สึกว่าหนาวหนาวมากเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เลยใส่ให้มันอุ่นๆหน่อย คือเราจะไปเยี่ยมลูกสาวคนโตแล้วก็ ไปทักทาย ลูกสาวเอาไฟมาด้วยค่ะ ไปเยี่ยมด้วยกันค่ะ ไปดูว่าดอกไม้เขาเป็นยังไงเนาะไม่ได้ไปดูตั้งแต่เราไปปลูกครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ ไปดูว่ามันสดชื่นอยู่หรือเปล่า แต่พูดถึงน้ำนะไม่ต้องรดน้ำก็ได้เพราะว่า ฝนมันตกชุกอยู่ แต่ก็ไม่แน่หรอกค่ะคราวที่แล้วฝนตกชุกมันยังไม่เปียกโคลนเลย รากไม่เปียกเปียกแต่ใบทีนี้มันก็แห้งเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ เลี้ยวเข้าไปแล้วค่ะ จากที่จอดรถ อันนี้เข้าด้านหลังค่ะ เข้าด้านหลังป่าช้า ด้านหน้ามันหาที่จอดยาก ด้านหลังนี่มันหาที่จอดง่าย แล้วก็ เดินง่ายด้วยค่ะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเยี่ยมลูกสาวกันค่ะ ป่าช้าที่ต่างแดนนี่ดอกไม้จะสวยค่ะ เขาดูแลอย่างดี คนเขาจะมาช่วงหน้าร้อนมาปลูกดอกไม้ แล้วก็ช่วงอีสเตอร์ แล้วก็ช่วงคริสต์มาส เป็นช่วงๆไป <laughs> เดี๋ยวจะให้ หันกล้องให้ดูค่ะ ไปแล้วค่ะนำหน้าก่อนเลย <laughs> มาหาพี่สาวที่ไรเดินนำหน้าทุกทีเลย วันนี้เขาซื้อเทียนมาด้วยหรือว่าแสงไฟอ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ดูค่ะ ตอนนี้เขาถืออยู่ บรรยากาศ สดชื่นเย็นสบาย หนาวหน่อยก็ไม่เป็นไร ตามฤดูกาลค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นเนี่ยทางรถไฟเนี่ยบางทีไม่เป็นพูดอยู่ แล้วรถไฟก็จะมา นู่นค่ะรถไฟจะมา เป็นถนนรถไฟ เนี่ย ถ่ายรถไฟให้ชมค่ะ <laughs> แล้วบางทีนี่เสียงดัง เสียงดังมากเลย เพราะมันใกล้มากพอรถไฟมันวิ่งมาไวๆนี่ไม่เป็น ตกใจเลยค่ะไม่เป็นใช้ชมนะคะ ว่าดอกไม้เป็นยังไงสงสัยพ่อเขาเอาดอกไม้มา แซมใส่เขียวๆสวยๆโอ้สวยสวย ดอกไม้สวยมากเลย สวยคงที่คงทน ขออนุญาตนะคะอันนี้ก็เขาเอามาใหม่ เขาเอามาปลูกเขาก็น้องจูลี่เขาก็จะมีเพื่อนบ้านมาเรื่อยๆนี่ก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็ เพื่อนบ้านเยอะละ โอ้ยดอกไม้สวยสวยมากเลย สวยเหมือนเดิมเลย สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะสวยมากเลยอันนี้พ่อเขาเอามาปลูกเนี่ยนี่ พ่อเขามาใส่ ส่วนนี้ก็ ดอกไม้สด อันนี้ก็ใบไม้ อ่ะโซเฟียเอานี่ออกหน่อยลูก ใบไม้น่ะหยิบออกหน่อยสิ ใบไม้ที่มันตายอ่ะ หยิบออกก่อน เดี๋ยวต้องเอานั้นดูก่อนลูกเอาดอกไม้ออกก่อนให้มัน ดูสะอาดสะอาดหน่อยสวยๆ ให้ดูสวยๆสะอาดสะอาด แล้วก็เอาไฟตั้ง ใบไม้มันร่วง มันเป็นขยะ นะมันจะได้สวยๆ อะไร เหมือนกับอะไรมัน นั่น หมดละ ดี ดีดี ไหนดูไฟสิลูก อ๋อเขาเรียกว่า ซูลาซูลา
Solar.
ซูลาซูลาซูลา เรียกว่าอะไรนะสุละ อันนู้นก็อีกอันหนึ่งอันนู้นอันนั้นมันไม่มีไฟเลยลูก ทำไมไม่ไฟเออพวกเว้นใช่ไหม
Ja.
อ้าวเหรอ
Den lyser opp av seg selv på kvelden. Den får sol her.
แล้วอันนี้ด้วยเหรอ
Ja, får sol her, og så lyser den opp.
เออนี่ค่ะเขาซื้อมาตอนเย็นจะได้มี คือไม่ต้องใช้เทียน ถ้าใส่ในนั้นน่ะได้ไหม นี่ใส่
Nei, for da får du ikke lys.
อ๋อโอเค <laughs> ที่ใส่เทียนนะคะ เออเช็ดมันออก เอากระดาษไหมล่ะ
Nei, det funker.
เอาตั้งตรงไหน
Hæ?
ตรงนี้หรือว่าตรงนู้น นี่
Så lenge den får lys.
นี่ไง อ๋อใช่ไหม ถ้าตรงนี้ไม่โดนไฟใช่ไหม ลอง ตั้งดู
Det går an.
ฮะ เออ ลองตั้งดูมัน แล้วมันจะโดนไฟหรือเปล่า
Ja.
ลองตั้งดู เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินมันดูมันสกปรกตรงนั้นน่ะตั้งดี เนี่ยตรงนี้เนาะแม่ว่านะ
Mm.
ลองดู สวยเนาะ
Mm.
ยังสวยอยู่เลยนี่ สวยมากเลยนี่ สวย สวยตลอดหน้าหนาวเลยค่ะนี่ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้หน้าหนาวโอ้ยน้องจูดี้จ๋า แม่กับน้องสาวมาเยี่ยมหนูนะคะ ไม่ทิ้งกันหรอกแม่ไหว้พระสวดมนต์ก็นึกถึงลูกอยู่ ส่งบุญให้ทุกครั้งแหละ ไหว้พระสวดมนต์ทีไรก็ส่งบุญให้นะคะ หนูก็รับนะคะคุณเก่งนะ นี่ก็พัดลมนี่ก็ต้นนี้ก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วนี่ ปีหน้าก็จะโตกว่านี้อีก นี่อันนี้พ่อเอามาใส่ดี ดอกทานตะวัน เออ สวยสวย แม่มาเยี่ยมทุกครั้งที่น้องสาวมานะจ๊ะ ทุกครั้งและไม่ทุกครั้ง แต่ก็จะพยายามมาทุกครั้งนะจ๊ะ เออดอกไม้นี่สวยดีเหมือนกันนะแม่ไม่เคยเห็นดอกไม้ใหม่ นี่ เอ้ยอันนี้ของใครก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ของเรามันแตก
เราสองคนได้มาเยี่ยม ลูกสาวคนโต มาแล้วก็มา พูดด้วยคุยด้วยทักทาย และมายืนนิ่งๆอยู่ 2-3 นาที เป็นการ ระลึกถึงเขาค่ะ
<laughs> เออมาหาพี่สาวคนโต ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ หน้าหลุมฝังศพค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้ว ขอบคุณที่มาเยี่ยมน้องจูลี่ด้วยกันค่ะ ทีนี้เราก็จะ มีธุระไปต่อค่ะ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวหันกล้องให้ดู เดี๋ยวกัน เดี๋ยวหันกล้องให้ดู นี่มา หันกล้องให้ดู นี่เห็นพี่จูลี่ตรงกลางพอดีเลย บ๊ายบาย โอกาสหน้ามาใหม่จ้า โอเคค่ะ ไป เสร็จแล้วเราก็ไปกัน ไปต่อ เอารถไปจอดแล้วเราก็ออกไปเดินกันไหม
Ja.
<laughs> มีความสุขค่ะ ชื่นใจที่มันมีความรู้สึกว่ามันได้ทำภารกิจสำคัญชิ้นหนึ่งในวันนี้ค่ะ คือได้มาเยี่ยมลูกสาวคนโต แล้วก็มากับลูกสาวคนเล็กด้วย มันเหมือนมีความสำคัญได้ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งในชีวิตในวันนี้ค่ะ